มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ March Rider นะครับ วันนี้เราจะพาไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราเราก็จะมี การขี่บนท้องถนนที่มีรูปแบบในการขับขี่เนาะเพราะว่าพวกเราไปกันหลายคันก็ต้องเกรงใจเพื่อนร่วมทางด้วย ก็จะมีเหตุผลบางอย่างในการที่เราจะต้องเออทำยังไงสัญลักษณ์ยังไงในการเดินทางครับ วันนี้มาดูว่า เราขี่ด้วยความปลอดภัยและไม่ให้เอ่อบังเพื่อนร่วมทางนั้น หรือว่าขวางเพื่อนร่วมทางนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวลองลองติดตามดูนะครับผม
ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับเราก็ต้องมาคุยกันก่อนครับว่าเส้นทางที่เราใช้นั้นมีเส้นทางไหนบ้าง และการขับขี่ปลอดภัยนั้นมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง ที่เราต้องใช้ทางร่วมกันและขี่ไปด้วยกันนะครับ การขี่มีสองรูปแบบนะครับ แบบแถวเดียว และสองแถวสลับฟันปลาครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราต้องยกแข้งยกขาด้วย เป็นการบอกเพื่อนที่อยู่ทางหลังนะครับว่ามีอุปสรรคอยู่ข้างหน้า และการโบกมือเพื่อที่จะบอกเพื่อนข้างหลังว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา การทำสัญลักษณ์ต่างๆนั้นเพื่อความขับขี่ปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางด้วย และพวกเราจะได้เดินทางอย่างสนุกสนานในการขับขี่ทุกๆทริป ที่สำคัญเราต้องมีสติเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก และเราจะได้เก็บบรรยากาศข้างทางที่เราขี่ผ่านไปด้วยอย่างมีความสุขในการขับขี่ที่เราชอบ วิวสวยๆ และสายลมที่ปะทะหน้าเรา หลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมพวกเราถึงจอดรถเอาหลังเข้าแล้วเอาหน้าออก ตอบได้เลยว่า การจอดแบบนี้ทำให้เราออกตัวได้ง่ายขึ้น เพราะรถเรามีน้ำหนักมากไม่สามารถเข็นคนเดียวได้
ถึงแล้ว
พอดี
ตอนนี้ March Rider ก็มาถึง Light Coffee แล้วนะครับ วันนี้เรามากินร้านกาแฟ กินร้านกาแฟ มากินกาแฟที่ร้าน Lite House Cafe นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นไงบ้าง เราก็ขี่รถมากันเรื่อยๆครับ วันนี้มากัน สามสิบ คัน เลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะขบวนยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่า ว่าวิถีคน biker เขาชอบรถแล้วก็การขับขี่ยังไงบ้างครับ วันนี้เราก็มีทักษะในการขับขี่เนาะที่เอ่อเป็นระเบียบแล้วก็ไม่เกะกะ หรือว่าอาจจะมีรบกวนชาวบ้านบ้างนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่า ร้าน Lighthouse Cafe ก็อยู่ช่วงเส้น สามศูนย์สี่ นะครับ ทางที่จะไปพนมสารคาม พนมสารคามก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่บรรยากาศที่ร้านร่มรื่นนะครับ พี่พุทธครับทำไมเราถึงชอบการขับขี่ครับผม
ครับผม ทำไมเราถึงชอบการขับขี่อันนี้มุมมองของผมแล้วกันนะ
ครับ
ผมว่ามันมันมันคือการ relax อย่างหนึ่งอ่ะมันมันคือการพักผ่อนสมองจากการทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยคือการที่เราขี่เรามีสมาธิอยู่กับแค่รถกับถนนใช่ไหมเพราะไม่งั้นมันก็จะอันตรายว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนเกิดสมาธิ เกิดความผ่อนคลายอะไรต่างๆด้วยอ่าแล้วด้วยความที่ Harley Davidson เนี่ยด้วยเสียงเครื่องยนต์หรืออะไรเนี่ยมันเหมือนการแบบ ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมาด้วยอะจริงๆผมมองว่า
อืม
ต้องลองมาสัมผัสเอง
ใช่ใช่
ใช่ถูกไหม
ครับ
ไงลองมาดูครับติดตามช่องพี่มาร์ทด้วยครับ
โอเคครับครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่แม็กครับพี่แม็กครับทำไมพี่แม็กชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
อืม ผมว่าพอได้ขับแล้วรู้สึกว่า ปลด มันมันโล่งอ่ะชอบชอบเสียงเสียงเพลงเสียงลม ได้ขี่กับเพื่อนๆด้วยครับมีความสุข
ก็มีความสุขในการพักผ่อนของเราด้วยนะครับในการชมวิวต่างๆแล้วก็สนุกในการขับขี่
ใช่ครับโดนแดดบ้างหนาวบ้าง
ได้รสชาติหลายรสชาติ
ฝนตกบ้างใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับผม
ครับ
ทำไมพี่ณรงค์ถึงชอบขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ครับผม
อิสระดีครับ มามามาเติมพลัง
อิสระหมายถึงเอาเบาะซ้อนออกใช่ไหม
ที่บ้านก็เอาออก
เอาเบาะซ้อนออกแล้วก็ไปคนเดียวได้
เอออิสระ
โอเคนะครับ
ครับ
เป็นทางเดียวที่ได้ออกจากบ้านแล้วเมียไม่ซ้อนครับ
มันเป็นกุญแจ
อร่อยครับ
เอ่อทำไมพี่ลูกตาลถึงชอบ นั่งมอไซค์ครับผม
อ๋อสนุกสนุก
สนุกสนุกครับ
ค่ะ
อ่าทำไมถึงชอบขี่มอไซค์ครับผม
มันดีครับผม
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราได้ปลดปล่อยครับ สนุกดีได้ไปกับรถครับ
ใช่
ชอบความเร็วและชอบความอิสระครับ
โอ้ใช่
เอ่อมีความอิสระครับ
รับรองครับเพลินครับเพลิน
เพลินเพลิน
อ่าอย่างมันครับ เอ่อโอ้โหถามนี่มันตอบได้หลายเหตุผลเลยนะ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ มันอะไรอ่ะมันเป็นอะไรการเดินทางที่อิสระอย่างนี้แหละถ้าพื้นฐานเราอยากจะไปไหนเราก็ไปได้ด้วยสองล้อใช่ไหมดีกว่าเดินดีกว่าเดิน
เย้ แล้วพี่ต่องล่ะครับ
ครับผม ชอบเหรอครับไอ้ที่ความชอบขี่มอเตอร์ไซค์เหรอครับ มันเกิดมาจาก สายเลือดนี่ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับมันทำให้ เรา relax อันดับแรกเลยครับเพราะว่าเวลาเราอยู่บนมอเตอร์ไซค์มันจะไม่มี อดีตและไม่มีอนาคตมันจะมีแต่ปัจจุบันทำให้เรื่องปวดหัวใน หัวเราเนี่ยมันจะไม่เหลืออยู่เลยตอนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ดังนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์มันคือการ relax แท้จริงครับผมนี่
ก็ได้ใช้เวลากับเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วก็ได้ขี่รถแล้วก็ได้ไปที่ต่างๆครับผม
ครับทำไมเสี่ยชอบขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
อ่า อ่าสำหรับผมเนี่ยมอเตอร์ไซค์เป็นอ่าเหมือนเป็น อ่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นฟรีหรืออิสระ ยิ่งถ้าชอบนะยิ่งอยู่ได้นานแล้วก็ยิ่งถ้ารถดีนะจะขี่สนุกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ครับ
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบ่งปันเรื่องการขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองชอบ ทริปนี้ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากผู้ชมนะครับ ยังไงแล้วอย่าลืมนะครับว่าทริปหน้ามีอะไรเราติดตามกันดูอีกทีนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ March Rider ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ